พรรคพวกของเรานะครับ ที่จะไปเทศกาลเบียร์ในวันนี้นะครับ เนี่ยแต่งตัว สำหรับเทศกาลเบียร์โดยเฉพาะเลยนะครับ คุณหมอทั้งหลายนะครับ วันนี้ดูสิครับ
ต้องนี่ครับเต็มยศเลย
โอ้นี่
ถ่ายผมด้วยถ่ายผมด้วย
ชุด เนี่ย ชุดผู้หญิงก็สีชมพูนะไม่หมอจุ๋มไม่เอาด้วยเหรอ
ระวังเฮีย
ไม่เป็นไร อ๋อหมอจุ๋มด้วยโอ้แจ๋วแจ๋ว ผมว่าพลาดโอกาสได้ยังไง
เหมือนลิเก
ผมก็ถึงไม่กล้าไง
เฮียไม่แต่ง
เนี่ย
นึกว่าพรุ่งนี้ ให้ใส่2 วันแล้วให้มันคุ้มไปเลย เดี๋ยว
เนี่ยจะไปเทศกาลเบียร์ เนี่ยเดี๋ยว ถ่ายกันชัดๆหน่อยนี่ เนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆนี่อ้าวมาเลย
นี่ต้องถ่ายคู่อย่างนี้ นี่
โอเค
ถ่ายโพสเลยนี่ถ่ายลงถ่ายเลยมา นี่เราคู่ เดี๋ยวไปถ่ายหน้างาน
ถ่ายหน้างาน
ไปถ่ายหน้างาน
อันนี้โรงแรม Holiday Inn ที่เรา Holiday Inn ที่เราพักนะฮะ วันนี้ ตอนนี้เราเตรียมตัวจะไปงานแล้วนะครับ